เริกการเกิดอะไรขึ้นลูกก็ปกติดีค่ะตกใจมันต้องยิ้มออกมา h ี่ว่ายังไม่เลิกกันปกติดีค่ะใช่ตอนที่เข้ามาแฮปปี้กับพี่แดนตกใจไหมคะได้คุยกันไหมคะลูกก็ไม่ได้ไม่ได้ตกใจอะไรมากค่ะใช่ก็ก็มีส่งให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิดนึงหัวจีนหัวใจตอนนี้เป็นใดจ๊ะข่าลือที่ออกมาเริ่องกันเกิดอะไรขึ้นลูกก็ปกติดีค่ะตกใจมันยังไม่เลิกกันปกติดีค่ะใช่ตอนที่เข้ามาที่กับพี่แดนตกใจไหมคะได้คุยกันไหมคะลูกก็ไม่ได้ไม่ได้ตกใจอะไรมากค่ะใช่ก็ก็มีส่งให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครใครเป็นคนส่งให้กันดูมัน ตอนแรกจะเป็นคนอื่นมากกว่าค่ะแบบส่งมาให้อะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเอ๊ะจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือชาวบ้านสามชาวบ้านสี่มาถามเราใช่ก่อนเราเราเราเลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อมีข่าวนี้ออกไปอะไรเงี้ยแล้ววงไม่ได้เพราะว่าจริงเราหม่ห่วบที่เราไม่ห่วยเร่คู่เราหรือมาเรื่องเราไม่รู้เหมือนกันม่ะครับเรายาวนานเกินเกินไปหรือเปล่าก็ อาจจะมั่งค่ามีคนสงสัยว่าในไอจีทำคู่ไม่อัพรูปมาตั้งแต่ไปไที่แล้วอ่าค่ะก็ะพี่แดนเองเขาก็ยุงย่งๆค่ะแบบแกก็ทำหนังของแกอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าโควิดด้วยที่แบบเราเองเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนก็อยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะยังยังได้เจอกันปกติแล้วได้แบบค่ะ,ใ,นใ,นะใช่ค่ะ หลังจากเหตุการณ์ที่เขาโยงมาเราสองคนมีโอกาสพูดคุยกันมากขึ้นไหมเนี่ยพี่ก็คุยปกติค่ะแกก็ไม่ได้ว่าอะไรมากค่ะแกแกแก็ก็ๆๆช่วงนี้คือแกทำงานหนักนิดนึงอะไรเงีนเน้ยค่ะเกี่ยวกับหนังอะไรเงี้ยก็เราก็ไม่ได้อยากเอาอันนี้ไปกวนเขามากอะไรเงี้ยค่ะ <c ười> ตอนนั้นที่มีกะระแสข่าวทำไมเราไม่ออกมาชี้แจงหรือว่าพูดบอกว่าอะไรหรือไม่ลงภาพพูดสําหรับครเลยอะไรเงี้ยเราเลือกลงภาพเกียวอะไร คือในมุมหนูก็คงคิดว่าไม่น่าเป็นอะไรบางคะหมายถึงว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติของเราอะไรเงี้ยคะ่ะอาจจะอย่างที่บอกคืออาจจะเป็นเพราะว่าโควิดด้วยแล้วก็เป็นอะไรหลายๆอย่างที่เราก็ไม่ค่อยเดออกจากบ้านถ่ายรูปขนาดนั้นอะไรเงี้ยคะ่ะก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ลงสักเท่าไหาร่อย่างรูปล่าส่วนใน IG ไอจีคนก็ไปแบบคอาจะเนอีกว่าอุ้ยทำไมตาเศร้าอ,อะไรขนาดนั้น <laughs> <laughs> ใช่ค่ะหนูเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอก็คือเป็นๆๆๆนัดแบบนัดปกติของดูแลก็ <c oughs> ปกติไม่ค่อยได้ออกก็แบบว่าอะพอฮึดเอมาออกหน่อยอาจจะเหนื่อยอะไรเงี้ยแล้วแต่คอมเมนต์พ่อแมั่พี่คนถามพี่แดนพูดหะพี่ตี้อะไรประมาณนี้ครับ <c oughs> มีค่ะมีค่ะเห็นค่ะใช่อยากบอกอะไรกับคอมเมนต์ต่างๆที่กําลังจะทวงพี่แดน,นไหมครับว่าพี่แดนแบบมีลูกคู่อะไรประมาเนี้ย ก็ยังยปกติดีนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใหญ่ค่ะใช่ถามถึงเหตุผลคือต่างๆยังยังดำเนินการไม่ได้แล้วตอนนี้เนาะยังรักกันดีอยู่เนาะค่ะค่ะใช่ค่ะแล้วพอมีข่าวออกมามันยิ่งทําให้เราต้องแบบหมอต้งคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้ไหมอืมก็ไม่นะคะก็ก็เราก็ยังใช้ชีวิตทุกอย่างปกติเหมือนเดิมเลยค่ะอืมใชู่้สยังใดๆบ้างหลังท้าที่หลังหลังหลายคน โฟกัสว่าศิลปินดาราที่คบกันนานๆยืดยืดสุดท้ายหลายๆคู่ไปกันไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าสุดท้ายน่าจะอยู่ที่เรามากกว่าเราทั้งคู่มากกว่าค่ะว่าแบบโอเคเรายังจะพาให้เดินต่อไปไหมอะไรเงี้ยค่ะแค่นั้นเองอย่างไรกนมองว่าสมมุติว่าที่คู่เรายังไม่บอกว่าสมมติถ้าเลิกแต่ยังไม่บอกเลยเพราะว่าติดสัญญาสันค้าตรงนี้เราคิดถึงในผลิต เพราะว่าสินค้าบางตัวที่เราต้องออกคู่กันเนี้ยมันนะห้ามเลิกกันอ่างเงี้ยมันมีส่วนอะไร<ม>การกระทบอะไรกับสัญญาอันนี้ไม่เคยเช็คเหมือนกันค <laughs> ่ะว่าแบบว่ามีผลกระทบไมหมอะไรเงี้ยคะ่ะแล้วอย่างเวลาทาง,งานคู่กันมันมีสัญญาอย่างไรไหมครับเท <spe c> ่าที่ผ่านมาก็ไม่ไม่เคยมีระบุขนาดนั้นนะคะว่าแบบว่าห้ามเลิกกันหรือว่าอะไรเงี้ย เดียวค่ะากับพ right ี่แดนยังคงเดิมเนาะปกติค่ะวันนี้มันจะทําให้แผนการที่เราจะแต่งงานอะย่างงานมันจะไปรู้เร็วขึ้นมั้ยขยัามาปเร็วขึ้นไหมก็ยังอยู่บางนากับก็อันนั้นอันนั้นก็ก็ก็ดูดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกอย่างก็คงอยู่ที่แบบระยะเวลาอนาคตแล้วก็ทุกอย่างคงแบบเดี๋ยวณวันนั้นก็คงตัดสินใจได้ว่าจะแบบ แบบไหนมันดีที่สุดเลยนะคะ,มคะ <c oughs> เมคอคงยังไม่ใช่แล้วเร็วๆนะะี้ค่ะแพทีคิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ค่ะบางคนก็มองว่าปัญหาเี็ยเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเราคู่เราเรื่องสถานที่อยู่ก็จะอยู่ก <c oughs> ันอย่แล้นะ <c oughs> สำหรับเรามองยังไงนะวันนี้แล้วแพทว่าทุกคู่ก็น่าจะมีมีปัญหาในในใน,ในเวนี้นะคะว่าแบบโอเคเราชินกับที่แห่งนี้จริงๆอนะไรเงี้ยแต่ว่าที่นู้นเราก็ไม่เคยไปอยู่เลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า สุดท้ายแล้วถ้ามันตกลงในเวไนานะวันนั้นเราก็คงแฮปปี้ในในแบบนั้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็มีค่ะก่กลางก็มค่กุยเรื่อยเยค่ะเรียกว่าวันนี้เราก็ยังต้องทำปรับตัวกันตลอดอถ้าเรื่องปรับตัวแล้วค่ะว่าแบบโอเคเราไม่เคยเกิดมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็ต่างรู้จักกันในในวิธีที่ ก็เปลี่ยนรู้กันด,ดูน่ากลัวขนาดขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็เป็นแค่แบบสิ่งที่เราคุ้นเคยมากกว่าว่าแบบเออเราชินกับสถานที่แห่งน,นี้นะค่ะแค่นั้นเองมันก็มันก็ยังเป็นสิ่งที่เราติกดกันอยู่สองคน,นก็ก็นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้น,นะคะ่ะไม่ได้ดูไม่ได้ทำาอล์กในการทำยูทูบด้วยกันค่ะ หายไปด้วยของการค่ะอาจจะยุ่งๆค่ะก็เลยพักไปก่อนจริงๆมันช่วงนี้มันไม่ได้เป็นช่วงที่มีปัญหาอะไรกันไม่ค่ะไม่ค่ะปกติดีค่ะยังวันนี้ถ้าไหนเขาเสร็จถ่ายรูปคู่ได้ไหมคะยังไม่ได้เจอเลยค่ะยังไม่ไดเจอเลยวันอะไรทายยี่วันอะไรทานเหรอวันนี้เดี๋ยวๆเดี๋ยวต้องนัดอีกทีนึงค่ะ ก่อนนี้ไม่ตั้งแต่กตอนนี้ตั้งแต่คุยมานไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วคือก็ไม่ไม่ถึงกับไม่เจอเลยค่ะก็เจอแต่ว่าอย่างที่บอกคือแค่ไม่ได้มีโอกาสได้ได้ถ่ายรูปเท่านั้นเองค่ะเจอล่าสุดเมื่อไหร่น่าจะวีคที่แล้วมั้งคะค่ะบริษาทปีนี้มีอะไรไหมคะยังไม่ได้คุยเลยค่ะว่าว่าว่าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยตัวเราเองมีของขวัญอะไรเตรียมไว้พร้อม ที่คิดไว้ค่ะปีนี้ปกติทำเนียมคู่เรามีไหมครปกติปกติทำเนียมไม่มีค่ะเป็นเป็นเป็นทำเนียมที่แล้วแต่จะให้ปกติต้องีมาซพยคือก็ไม่ค่อยคู่คู่หนูไม่ค่อยค่ะใช่ก็คือถ้าแบบมีโอกาสอยากจะให้ก็ให้เลยจะแบบว่าไม่ได้มีพิธีว่าต้องแบบต้องเทศกาลนะอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าปีนี้ก็เซอร์ไพรส์คู่เข่าเนี่ยเราโอเคเลยยังค่ะยังค่ะ <c oughs> อันนี้คือเป็นอันที่บอกแจ้งกับพี่แดนไปแล้วว่าอย่าอย่าอย่าเซอร์ไพรส์นักหรือไงก็น่าจะยังไม่ถึงเวลยยานั้นค่ะ